ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆของเราวันนี้
กินน้ำโค้กพ้อง
เต้เอาน้ำใสวันนี้ เยอะติดเนี่ย
ถ้าเวียมันเด็กเลยเด็กต้องเปิดเลย
อย่าฮอต ร้อนจัดมันหอม บอกแม่รีบไปซื้อมาเด้อ
โอ้เปิดพัดลมโคตรร้อน
ซื้อแอร์เลี้ยงคนดู กะละมังปะเน่ ทามติดเบอร์บุอันก็ชอบเด็ก กี้ก็มาปรับจ่ายขาดทุนของเด้อเตให้ก็ดี
ไอ้เด็กกันเต้า
เออเด็กฉันเขายำเมียโอยจ่าย
จ่ายกันเต้าจะเมียกันเต้า
มาโมจะเดี๋ยวโมเดี๋ยวโมโมกะลาก็ได้แต่ เนี่ยอึอันอันเบอร์ที่
เคยมาหนอ
คือกระเดาหรือว่าตะเด
แม่ดาน้อง
ตรำเลย จากกินกับเคยลงมาแต่กินไวกิน เข้มเรียว แต่หน้ารถก็ได้
ไปหา
ตักแล้ว
ค่ะ
อ๋อใส่ถั่วให้หนูด้วย
นี่ทำไมเขา ไม่หาทัวกัน
เออทำไมไม่หาถั่วกัน
เออไม่หาก็บอกไม่หา
เป็นทัวร์
แม่ค้าก็พ่อแม่ค้า
จะเมนบอลมวยลงบุกเตียเย็นเย็น เดี๋ยวโอ้ย ช่วยการเมียเมียเมีย
อ๋อเขาเอาไปไว้ที่วัดตัว
บอก
จ้ะเมื่อคืนไฟไฟเกือบไหม้ลงหมดเกือบไหม้ลงไม่ใช่ไฟไหม้หมดเกือบไหม้ลง
ใช่ไหม
ไอ้คนเฝ้ามันนอนหลับ แล้วก็เทียน
เอียน
แล้วเทียน
มันล้ม จ้ะเทียนมันล้ม
อ๋อ
อืม
อามูติสตุกรอบายจ้าน้องแค่ต้องอันพ้องมืออันค่ะ ก็มีแต่คนเมาไปนอนเฝ้าเนาะยายมันก็
อืม
ยังว่าแหละ
เมาแล้วก็หลับเลยนะคะมา
เอาแล้วก็หลับ
ใช่ เมาแล้วก็หลับ ก็เคยเนี่ยกำนันเก่าอ่ะที่ว่าไปดูวัวตาย
อืม
อันนั้นคือลูวีหลงแกงบอล
อ่า มามามาไงมายุมาไงคือจะเน่า
มาไงเออคริสนะ
ปล่อยออก
นั่นแหละ แดดร้อนขนาดนี้ด้วยเนาะมีแต่สี่สิบองศา
เออไม่หมดใช่
สองวัน
วันนี้เท่าไหร่สี่สิบสามเนี่ย
วันนี้น่าจะสี่สิบสาม หนูวิ่งเข้าร่ม ไม่รู้กี่รอบ